สวัสดีค่ะจะเจอกันกับรายการข่าวรั่วคั่วร้อนกับลูกกวางค่ะในงาน Toyota Motor Sport 2014 นั่นเองค่ะ ซึ่งณตอนนี้ก็เป็นสนามที่ 4 แล้วนะคะ ในจังหวัด buriram จะบอกว่าสนามนี้พิเศษมากๆเลยค่ะนะคะ เพราะว่าเราได้ร่วมนะคะกับการแข่งขัน Super GT นี่นะคะ ซึ่งเป็นการแข่งขันนะคะ ระดับโลกและครั้งแรกในเมืองไทยโตโยต้าของเราเนี่ยนะคะ ก็ยังได้ลงแข่งขันนะคะในรายการ Super GT 300 ด้วยโดยใช้นะคะรถ Toyota 86 นั่นเองค่ะ จะมันจะเด็ดขนาดไหนตามไปดูกันเลย
บริษัทโตโยต้าประเทศไทยให้ความไว้วางใจและเชื่อถือใน buriram ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต สำหรับทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยเราให้ความจริงจังกับกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตในทุกๆด้านนะครับ
ตอนนี้นะคะลูกกวางอยู่ที่ pit ของนะคะ Toyota Motor Sport 2014 นั่นเองค่ะนะคะ ดูได้เลยนะคะจากด้านข้างของเราเนี่ยรถแข่งพร้อมแล้วนะคะ รวมถึงนักแข่งด้วย เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กันดีกว่านะคะว่าก่อนเข้าการแข่งขันนั้นเขารู้สึกยังไงกันบ้าง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รู้สึกอย่างไรบ้างกับสนามที่บอกว่าใหญ่มากใหม่มาก
ใหญ่มากเลยครับ สนามนี่แบบโอ้โห กว้างมากฮะ
และถามนิดนึงว่าในขณะที่เราจะเข้าเส้นชัยค่ะ เราจะมีการโบกไม้โบกมือเหมือนสนามที่แล้วไหม
คือมันเป็นเรื่องแบบ ไปดูในรายการแล้วกัน
<laughs> ครั้งนี้จะไม่โบกมือแล้ว
ครับผมคราวนี้จะปิดประตูปิดหน้าต่างมิดเลยครับผมฝากติดตามการแข่งขันด้วยนะครับผมสนามนี้ buriram นะเป็นสนามที่ใหญ่มากนะฮะถ้าไม่เชื่อต้องมาดูด้วยตาตัวเองนะครับหมายถึงสนามนะครับ แล้วก็สนามหน้าครับบางแสนฮะยังไงก็เชียร์ด้วยครับผมโตโยต้าเรซิ่งสตาร์ทีมอัลติสหมายเลข11ครับ
ขอบคุณค่ะ เจอกันทุกสนามเลยเบื่อยังคะ
ครับยังครับผม
เตรียมความพร้อมกับสนามนี้ยังไงบ้างคะ
เมื่อวานได้ซ้อมสองรอบนะครับผมก็กลับไปทำการบ้านนะครับ ว่าต้องแก้ตรงไหนบ้าง
ทำการบ้านนี่คือยังไงคะ
ดูวิดีโอครับผม
ดูวิดีโอ
วิดีโอแข่งรถครับผมครับ
อ๋อ เดี๋ยวจะมีการโบกไม้โบกมือแบบพี่ไผ่ไหมคะ
ไม่มีครับพี่ไผ่สอนมาดีครับผม
จะถามว่าอนาคตข้างหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าคุณกวางเนี่ยมีโอกาสได้ขอหนูแต่งงานเนี่ยคุณกวางจะพูดว่าอะไรคะ
ขอกลับไปทำการบ้านก่อนครับ
โอเค ขอบคุณนะคะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะเราเจออีกหนึ่งสาวแล้ว สวัสดีค่ะนาตาลี จะบอกว่าสนามที่นี่กว้างมากเป็นยังไงบ้างคะกับสนามนี้
ระยะทางยาว 4 กิโลครึ่งกว่าๆนะคะ เป็นสนามที่เรียกได้ว่ายาวที่สุดในประเทศไทยแล้ว วันแรกที่มาถึงเนี่ยโหแบบตื่นเต้นถ่ายรูปกันทุกตอนนี้ก็ยังไม่เลิกถ่าย เป็นแก๊งแกแก๊ง เป็น the gang แรกที่ได้ลงในสนาม buriram เลยนะคะจ้าบมากบอก
จ้าป่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสู้ๆนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตายฝากอะไรหน่อยนะคะถึงสาวๆที่บอกว่าอยากจะเป็นเหมือนพี่ต่ายอยากจะขับรถแข่งอยากจะทำอะไรแบบนี้
ใครที่ชอบความเร็วนะคะ ไม่อยากจะให้ไปประลองกันในถนนนะคะ ไปเรียนให้เป็นเรื่องเป็นราวอย่างโตโยต้าเนี่ยเขาก็มี Racing School ไปฝึกได้เลยเต็มที่ พอถ้าเกิดว่าใครนะคะ มีแววดีมีโอกาสจะได้เป็นนักแข่งเหมือนต่ายก็ได้ค่ะ
นี่วันนี้ขอบคุณพี่ต่ายด้วยเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้นะคะ และด้านนี้นะคะก็จะเป็นบูธกิจกรรมต่างๆของทางโตโยต้านั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าด้านในนั้นเขาจะมีอะไรเด็ดๆมาฝากกันสาวสวยจ้าด้านหลังนี้ค่ะเห็นเวทีแบบนี้มีกิจกรรมอะไรดีๆที่น่าสนใจหรือเปล่าเอ่ย
จะมีบูธของโตโยต้าเนี่ยมาร่วมแจกของรางวัลด้วย แล้วก็ยังมีบูธของน้ำมันโททาวมาแจกของรางวัลอีกมากมายเลยค่ะ
วันนี้มีไฮไลท์พิเศษด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ จะมี meeting meet and greet นะคะ กับนักแข่งของโตโยต้าค่ะ
เน่ใครบอกว่าอยากเจอนะนักแข่งโตโยต้าแบบตัวจริงเสียงจริงติดตามได้เลยนะคะในบูธกิจกรรมตรงนี้นั่นเองจะเจอกันได้นะคะ เจอกับแก๊งสาวๆสาวๆเฮ สวัสดีค่ะคุณพี่คะมีตุ๊กตาหน้ารถยังคะ ยังครับ ยังสนใจไหมคะ สนใจ อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหมอันนี้ชิงอะไรนะจ๊ะ
อันนี้ชิงโตเป็น power bank ค่ะ
power bank นี่
ใครที่เล่นได้คะแนนน้อยที่สุดก็รับ power bank ไปเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากมาร่วมสนุกนะคะ ก็แวะมาได้นะคะที่บูธโตโยต้าค่ะ
ค่ะ
รับรองว่าจะเจอสาวสวย6คนแน่นอน
นี่อันนี้สาวสวยคนที่หนึ่งเนี่ยโพสเซ็กซี่สิเธอ
ชื่อตัวหนูเลย เปิดไม่ได้อะติดนะพี่ ติด
ถ้าเกิดว่ามางาน Toyota Motor Sport นะคะแล้วไม่เจอผู้ชายคนนี้นั้นถือว่ามาไม่ถึงนั่นเองเป็นใครเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนเผื่อใครไม่รู้จัก
ผมเพิ่มครับมิสเตอร์เพิ่มครับเขาให้ฉายาว่าเป็น MC เงินล้านแต่จริงๆไม่ใช่นะ เป็น MC หัวล้าน
คือหนูจะบอกว่าที่อัดไปเนี่ยไม่ได้ส่งใครนะเก็บไว้ดูกันเองไม่ต้องแบบสร้างภาพ
เอาถ้างั้นจะเล่นทำไมล่ะฮะเดี๋ยวแหมด้านเอาเหรอไม่ดูกันเองเหรอ
ถ้าเกิดว่ามางานนะคะ Toyota Motor Sport 2014 จะเจอพี่เพิ่มอย่างแน่นอนก่อนงานกันไปโชว์ step dance นิดนึง
ย่าไฟ
และตอนนี้ลูกกวางมายืนอยู่ในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการของสนามช้าง International Circuit ค่ะ ซึ่งรถแข่งทุกรุ่นของ Toyota Motorsport และรถแข่งของ Super GT ก็พร้อมร่วมการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะแข่งขันตื่นเต้นเร้าใจขนาดไหนไปดูภาพการแข่งขันกันเลย และด้านหลังนี้ค่ะคือความพิเศษที่ลูกกวางบอกเอาไว้ตั้งแต่แรกเริ่มนะคะ ว่ายังมี pretty ที่ import มาจากญี่ปุ่นมาโชว์กันให้ดูด้วยนะจ๊ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ โดยเฉพาะเรื่องนี้อย่าพลาดค่ะกับ Toyota 86 ของเราไปร่วมเชียร์กันดีกว่าว่าจะมันจะตื่นเต้นขนาดไหนจ้า และตอนนี้ค่ะได้เจอแล้ว Pretty import จากญี่ปุ่น Japan แอบแบลสู้หน่อย เย้ เย้ かわいいねเย้ かわいいจัง ซึ่งด้านหลังของกวางนะคะณตอนนี้ก็จะเป็นพิธีการนะคะมอบรางวัลให้สำหรับการแข่งขันรถยนต์ทั้ง 3 รุ่นนั่นเองค่ะ และสนามหน้าเราจะไปเจอกันนะคะที่บางแสนสนามสุดท้ายและสนามที่ 5 นั่นเองเจอกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้ว